สวัสดีค่ะทุกท่าน ในคลิปนี้ขออนุญาตนำทุกท่านมารู้จักกับตะไคร้หอม จากข้อมูลอ้างอิงของ ที เอช ดอท เอ็ม ดอท วิกิพีเดีย ดอท โอ อาร์ จี และ ดีสไทย ดอท คอม ทำให้ทราบว่าตะไคร้หอมเป็นพันธุ์พืชที่มีถิ่นกำเนิดในบริเวณเขตร้อนของทวีปเอเชีย ซึ่งน่าจะอยู่ในบริเวณภูมิภาคเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่น อินเดีย ศรีลังกา พม่า ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ส่วนในปัจจุบันได้มีการแพร่กระจายไปยังเขตร้อนต่างๆทั่วโลก และสำหรับในประเทศไทยสามารถพบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย แต่จะพบได้น้อยกว่าตะไคร้แกง
ตะไคร้หอมบ่
ตะไคร้หอม
ตะไคร้หอม
เออตะไคร้หอม
โอ้มันคืองามแท้
สวยดี
สวยดีบ่
สวยสวย
อืม
ถึงแม้ตะไคร้หอมจะมีลักษณะต่างๆค่อนข้างที่จะคล้ายกับตะไคร้แกง แต่ก็ไม่นิยมนำมาบริโภคเหมือนตะไคร้แกง ดังนั้นในการนำมาใช้ประโยชน์จึงมีแค่การนำมาใช้ในการเกษตร และในด้านยาสมุนไพรเท่านั้น โดยการใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตร มีการใช้น้ำมันหอมระเหยจากต้นตะไคร้หอม ฆ่าไข่และป้องกันตัวเต็มวัยของด้วงถั่วเขียว และยังมีการใช้สารสกัดจากตะไคร้หอมกำจัดเพลี้ยที่เข้ามาทำลายต้นยี่หร่าฝรั่งได้อีกด้วย
พ่อซื้อหยัง
ชื่อทวีรัตน์ครับ
นามสกุล
นามสกุลสะอาดครับ
อายุหลายปานใดล่ะจ้ะ
หกสิบแปดปีครับ
โอ้ยคือแข็งแรงแท้
<laughs>
ฟาดพ่อลองเอาเทียบกับพื้นเจ้าของดูฝ่าเท้าเจ้าของ
ครับพอดีกันเลยแล้ว
เออ
พอดีกันเลยแหละครับนะ
พ่อสูงประมาณเท่าไหร่
มองหุ่นเหมือนกันครับลอยอะไรนะร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบนี่นะครับ
ร้อยหกสิบเนาะ
ครับอะไรประมาณ
ร้อยหกสิบประมาณร้อยหกสิบกว่าเนาะ
ครับ
ส่วนประโยชน์ทางด้านยาสมุนไพรนั้น ตามตำรายาไทยระบุถึงสรรพคุณว่า ทั้งต้นมีรสป่าร้อนขม ทำให้มดลูกบีบตัวทำให้แท้ง ขับโลหิต ขับลมในลำไส้ แก้แน่นท้อง แก้ริดสีดวงในปาก เหง้าใช้เป็นยาบีบมดลูก ขับประจำเดือน ขับระดูขาว ขับปัสสาวะ ขับลมในลำไส้ แก้จุกเสียดแน่นท้อง แก้ปากแห้งแตก แก้แผลในปาก แก้ตานซางในลิ้นและปาก บำรุงไฟธาตุ แก้ธาตุแก้เลือดลมไม่ปกติ แก้ไข้ แก้ริดสีดวง ใบและกาบนำมากลั่นได้น้ำมันหอมระเหย ใช้ทาผิวหนังกันยุงและแมลง สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมท่านสามารถศึกษาข้อมูลได้ที่ ดิสไทย ดอท คอม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ ขอขอบพระคุณค่ะ